อัปเดตคอกแม่มะลิหน่อยนะคะเนาะ6ตัวนะคะ ผู้4เมีย2นะคะ วันนี้ได้11วันแล้วนะคะ นี่แม่เขาเนาะ นะคะ อ้วนกลมดีนะคะ กินนมแม่เก่งตัวกลมเลยนะคะ เนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ก็ยังไม่ลืมตานะคะ วันนี้11วันก็อีกสักประมาณ 4-5 วันน้องๆจะลืมตากันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวเนาะกำลังกินนมนะคะ นี่คุณแม่เขานะคะ เนี่ย โอเค ตัวแรกนะคะ ตัวแรกจะเป็นน้องตัวเมียนะคะ นี่นะคะ กินนมเก่งมาก ตัวนี้จมูกดำเลย นะคะตัวที่สองนะคะ เป็นน้องตัวผู้นะคะ ไงลูก ตัวที่สามนะคะ เป็นน้องตัวผู้ค่ะ อ้วนดีค่ะ อ้วนดี ตัวที่สี่ค่ะ เป็นน้องตัวเมียค่ะ กินนมเก่งกันทุกตัวเลยนะคะเนี่ย ดูลิ้นแดงแป๊ดเลยตัวที่ห้านะคะ ตัวไล่ๆกันค่ะ เป็นน้องตัวผู้นะคะ นี่เนาะ ตัวที่หกนะคะ เป็นน้อง แป๊บนึง <laughs> น้องตัวผู้ค่ะ เขากินนมแน่นมากนะคะ กินนมเก่งมากๆนะคะ น้องตัวผู้นะคะ ตัวที่หกนะคะเนาะตัวก็ไล่ๆกันนะคะเนาะคุณแม่เขาดูแลดีนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีช่วงน้องลืมตานะคะ อีกสัก 4-5 วันเดี๋ยวเด็กๆจะลืมตากันแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้อัปเดตคอกต่อไปให้ละกันเนาะ กินนมแม่นะคะ